ค่ะ มาดูข้อ 3 นะคะ ข้อ 3 เนี่ยจะเป็นเรื่องของกราฟเนาะ รถยนต์คันหนึ่งเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงโดยมีกราฟแสดงความเร็วกับเวลาดังรูปนะคะ เป็นกราฟความเร็วกับเวลา จากกราฟ VT เนี่ยเขาให้หาข้อที่ 3.1 คือความเร่งในช่วงเวลา 6 จนถึง 12 นะคะ 6 จนถึง 12 คือช่วงนี้เนาะ ระยะทางที่วัตถุเคลื่อนที่ได้เมื่อสิ้น 10 วินาทีคือตรงนี้นะคะ และอัตราเร็วเฉลี่ยของการเคลื่อนที่ อัตราเร็วเฉลี่ยเราก็ต้องคิดจากระยะทางเนาะ ระยะทางจากก็ต้องหาจากพื้นที่ใต้กราฟ แล้วก็มาหารเวลานะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะ ข้อ 3.1 เนาะเขาให้หาความเร่งนะคะ ที่วินาทีที่ 6 จนถึง 12 เนาะ วินาทีคือตรงนี้นะคะ 6 จนถึง 12 ก็คือช่วงนี้ เราหาความชันได้ถูกไหมคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะหา A ได้จากความชันเนาะ ซึ่งความชันคือเดลต้า v ส่วนด้วยเดลต้า y ส่วนด้วยเดลต้า x นะคะ เท่ากับ y 2ลบ y 1ส่วนด้วย x 2ลบ x 1นะคะ ซึ่งจุดไหนคือใน 3.1 จุดไหนนะคะ จุดแรกที่เราเจอนะคะ ก็คือจุดวินาทีที่ 6 เนาะ คือเป็น x 1 y 1แน่นอนอยู่แล้ว ค่า x เป็น 6 ค่า y เป็น 40 นะคะ ต่อมาจุดที่เราเจอเป็นจุดที่ 2 คือจุดที่จุด 12 วินาที ก็เป็น x 2 y 2นะคะ หรือ 12 กับ 10 นั่นเองใช่ไหมคะ นี่จืดจืดใช่ไหมคะ เราก็แทนค่านะคะ y 2เป็น 10 y 1เป็น 40 ลบด้วย x 2เป็น 12 x 1เป็น 6 นะคะ พอลบกันแล้วเนี่ย จะได้ a ที่ 6 ถึง 12 เนี่ย จะเท่ากับลบ 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนั่นเองค่ะ ก็แค่คิดความชันของกราฟที่ 6 ถึง 12 แค่นั้นนะคะ ต่อมา 3.2 นะ 3.2 เนี่ยเขาต้องการหาระยะทาง สิ้น คือตั้งแต่สิ้นวินาทีที่ 10 ก็คือตั้งแต่ 0 จนถึง 10 วินาทีนั่นเองนะคะ ระยะทางเนี่ยก็หาได้จากพื้นที่ใต้กราฟนะคะ ระยะทางก็ไม่มีหมวกเนาะ เพราะเป็นปริมาณสเกลาร์นะคะ พื้นที่ใต้กราฟนะคะ จากวินาทีที่ 0 จนถึง 10 นะคะ ทีนี้เนี่ย เราก็จะหาพื้นที่ใต้กราฟยังไงนะ ครูก็จะแบ่ง วินาทีที่ 10 คือจุดนี้เนาะ แน่นอนว่ามันอยู่ตรงนี้นะคะ พื้นที่แรงเงา อันนี้ให้เป็น ครูจะแรงเงาเป็นสีสีนะ ให้ง่ายต่อการพิจารณานะคะ ให้นี่เป็น A1 A2 A3 แล้วก็ A4 นะคะ แน่นอนว่าถึง 10 วินาทีเนี่ย ก็คือแค่ A1 A2 A3 เท่านั้นก็พอแล้วนะคะ แล้วก็เขียนได้ว่าพื้นที่ใต้กราฟตรง 3.2 เนี่ยหาได้จาก A1 บวก A2 และบวก A3 นั่นเองนะคะ ครูจะคิดรวมเลยนะคะ A1 เนี่ยเป็นพื้นที่สามเหลี่ยมใช่ไหมคะ สามเหลี่ยมก็หาได้จากเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะคะ นี่คือ A1 เนาะ บวกด้วย A2 เนี่ยเป็นพื้นที่อะไรคะ ตรงนี้สี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมคะ สี่เหลี่ยมคางหมูเนาะ ก็จะเป็นเศษ1ส่วน2คูณผลบวก ด้านคู่ขนานนะคะ แล้วก็คูณสูงนั่นเองนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ A3 เนาะ ต่อบรรทัดใหม่นะคะ ไม่พอเนาะ ก็สูตรเดียวกันนะคะ เพราะว่า A3 เนี่ยก็เป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมูเหมือนกันนะคะ มีแค่ A3 ตัวเนาะ แล้วทีนี้เราก็แทนค่านะคะ เศษ1ส่วน2คูณฐานเป็น 2 ใช่ไหมคะ สูงเป็น 20 นะคะ ฐาน 2 สูง 20 เนาะ บวกด้วยเศษ1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนาน โดยอย่างนี้นะคะ 2 เส้นนี้เนาะ เส้นนี้ก็จะเป็น 20 ส่วนเส้นนี้จะเป็น 40 นะ ก็ 20 บวก 40 นะคะ คูณด้วยสูงก็คือเราจะดูจากตรงนี้เนาะ สูงก็จะ นี่ก็คือ 2 4 เนาะ สูง 4 นะคะ คูณ 4 นะ อ่ะ อันที่ 2 ก็คือเศษ1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนาน ก็จะเห็นนะคะว่าเป็น 40 กับ 20 เหมือนกันนะคะ โอเคเนาะ 40 คูณ 20 สูง ก็ 6 กับถึง 10 ถูกไหมคะ ก็เป็น 4 เหมือนกันนะคะ คูณ 4 นะคะ ทีนี้เรากดเครื่องคิดเลขยาวๆเลยนะคะ เราก็จะได้ 20 พื้นที่ A1 คือ 20 A2 คือ 120 นะคะ A3 ก็ 120 เนาะ รวมกันแล้วเนี่ย เราก็จะได้ 260 เมตรนะคะ นี่คือได้แล้วนะคะ S ของเราเท่ากับ 260 เมตร คือคำตอบของข้อ 3.2 นะคะ ต่อมา 3.3 เนาะ ครูจะเขียนตรงนี้นะคะ 3.3 เราจะหาอัตราเร็วเฉลี่ยเนาะ อัตราเร็วเฉลี่ยก็คือ VAV จะเท่ากับ delta S ส่วนด้วย delta T ซึ่ง delta S นี้ก็คือระยะทางใช่ไหมคะ ระยะทางเนี่ยหาได้จากพื้นที่ใต้กราฟเนาะ จากกราฟความเร็วกับเวใต้กราฟ ตั้งแต่เวลาที่ 0 ใต้กราฟนะคะ ครูอาจจะตกไปใต้กราฟนะ ตั้งแต่เวลาที่ 0 จนถึง 12 เลยเนาะ ทั้งเวลาทั้งหมดเลยนะ ก็คือพื้นที่ใต้กราฟทั้งหมดนี้เลยนะ หารด้วยเวลาก็คือเวลาที่เราสนใจคือ 12 นั่นเองเนาะ 12 ลบ 0 ยังไงก็ได้ 12 นะ ครูก็เลยเขียน 12 ไปเลย ทีนี้เนี่ยพื้นที่ใต้กราฟจาก 0 เนี่ยก็จะเป็น a 1บวก a 2บวก a 3บวก a 4 ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันคือทั้งหมดเลยเนาะ คือ a 1 a 2 a 3 a 4 เนาะ ซึ่ง a 1 a 2 a 3 เนี่ยเราหามาแล้วในข้อที่ 3.2 เราเอามาใช้ต่อได้นะคะ ส่วนด้วยเวลาคือ 12 เนาะ อ่ะ พื้นที่อาจจะไม่พอนะคะ ขอเลื่อนนิดนึงนะคะจึ๊บ อ่ะ ครูขอต่อตรงนี้นะคะ a 1บวก a 2 a 3 เนี่ยได้แล้วเนาะตรงนี้ 260 นะคะ เขียนไว้เลย 260 เนี่ยคือ a 1 a 2 a 3 เนาะ a 4 ของเราเนี่ย อ่ะ คือเป็นอะไรคะ เป็นรูป A4 เดี๋ยวครูจะมาหาฝั่งนี้นะคะ A4 เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูใช่ไหมคะ เป็นเศษ1ส่วน2คูณผลบวกด้านคู่ขนานก็คือนี่กับนี่ใช่ไหมคะ ก็คือ 10 กับ 20 นั่นเอง 10 บวกกับ 20 สูงคือ 2 ใช่ไหมคะ อ่ะ จะได้ออกมาเป็น 30 นะคะ 30 เมตรนะคะแล้วก็มาบวก 30 ตรงนี้ ส่วนด้วย 12 เนาะ พอกดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ 24 เมตรต่อวินาทีนะคะ นี่คือ อาจจะดูรุงรังไปสักนิดนะคะ นี่คือคำตอบนะคะ ของข้อ 3.3 นะคะ โอเคนะคะนี่ 3.3 เนาะ และ A ของเราก็หาจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนาะ A4 นะคะ